สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงครึ่งแรกของเดือนกันยายนนะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ก่อนอื่นก็ย้ำกันเหมือนเดิมเลย บางคนก็เบื่อแล้วนะคะ ว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ อยากดูดวงส่วนตัว add Line มาค่ะ แต่คลิปนี้มันอาจจะยังไม่ใช่ energy ของเรา ยังไม่ใช่เรื่องราวของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังมาเป็น guideline เนาะ เพราะว่านี่คือดวงรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครเป็น general reading นะ เป็นภาพรวม อ่ะมาเริ่มกันที่คนคนโสด คนโสดชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ชีวิตโดดเด่นในด้านไหนเอ่ย ความรักไหมหรือการงานการเงิน ยังไงคะ ขอดูหน่อย เป็นคนโสดที่ แอนว่าเร็วๆนี้กำลังจะมี กำลังจะมีความรักเข้ามาแหละ แต่ว่าความรู้สึกที่แอนได้จากไพ่ชุดนี้มันไม่ใช่ คุณอะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีกำแพงอะค่ะ คุณอาจจะไม่ชอบรักต่างวัย คนที่เข้ามาเนี่ยมีโอกาสที่จะอายุต่างกับเรามากๆเลยอะค่ะ อายุมากกว่าเยอะอะเป็นรักต่างวัยอะ แล้วอาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างภาษา ต่างถิ่น ต่างแดน หรือคนที่อยู่ต่างกันแบบ พฤติกรรมต่างกันเลย ไลฟ์สไตล์ต่างกันเลย ความคิดต่างกันเลย อย่างเงี้ยเข้ามา แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่รอดว่ะ ไปกันไม่ได้ อย่างเงี้ย แล้วคุณก็แบบตั้งกำแพงกับเขาเลยเหมือนกับ พูดตรงๆก็คือแบบ โอ้ไม่ไม่ชอบมีแฟนแก่แบบเนี้ยนะคะ ความรู้สึกที่เขาเข้ามาหาคุณเพราะอะไร การที่คนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณเขาเข้ามาเพราะอะไร เขาอยากช่วยอ่ะ เขาอยากช่วยเหมือนเขารับรู้ว่าชีวิตของเราลำบาก ชีวิตของเรากำลังแย่ หรือชีวิตของเราต้องการความช่วยเหลือบางอย่าง แล้วเขาก็อยากจะยื่นมือเข้ามาช่วย อยากจะ อยากจะแบบเออมาคุยด้วย มาให้คำปรึกษาแรกๆมันอาจจะเป็นเรื่องของการให้คำปรึกษานะคะ หรือการพูดคุยกันธรรมดาทั่วไป แต่พอคุยไปเรื่อยๆแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเรามันน่าสนใจ เราดูเป็นนักสู้นะคะ เราดูเป็นคนที่สู้ชีวิต เราดูเป็นคนที่มีปัญหาบางอย่างในชีวิต แล้วเขาต้องการที่จะช่วย support ต้องการที่จะช่วยแบบ ต้องการที่จะช่วยช่วยเราแก้ไขอะเข้ามาด้วยเจตนาดีนะ จากไพ่นะ เข้ามาด้วยเจตนาดี แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติค่อนข้างสูงเลยนะ และเขาอาจจะชอบเรามากๆเลย ชอบมากๆ แต่ว่า จะเป็นตัวเราเองอะค่ะ ปัญหาอยู่ที่คุณละ เพราะว่าเขาจะไม่ใช่ในแบบที่คุณชอบเลยแล้ว แล้ว มันจะเป็นอะไรที่แบบ คุณจะรู้สึกแบบ ต่อต้านหรือคุณจะรู้สึกแบบจี้จะในใจอยู่ตลอดเวลา เวลาที่เขาอาจจะโทรมาทักมาหรือเวลาคุยกันอยู่เขาคุณจะรู้สึกแบบ คนนี้หรอ จริงๆหรอ คนนี้หรอ ทำไมต้องเป็นคนนี้อย่างเงี้ย มันจะมีคำถามอยู่ในใจตลอดเวลา ถามว่าเขาเข้ามาหาเรานะเขาตั้งใจจะหลอกไหมแอนไม่เห็นว่าเขาตั้งใจจะหลอก เขาอยากจะมาคุยด้วย อยากจะมาพูด อยากจะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น อยากจะมาศึกษาเรียนรู้กัน จริงๆ ไม่ได้มาคาดหวังอะไรจากเรา หรือถ้ามีอะไรที่เขาพอจะช่วยได้ เขาอยากช่วยด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าตัวเราเองนั่นแหละที่เราจะรู้สึกว่าเขาไม่ใช่สเปค เขาไม่ใช่คนในแบบที่เราชอบ หรือ มันมันไม่น่าจะเป็นไปได้อะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่า ให้ระวังอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณรู้สึกว่าเขาไม่ใช่เนาะให้บอกเขา แต่อย่าไปแบบไม่เป็นไรคุยเพื่อจะคาดหวังอะไรจากเขาอย่างเงี้ย อันเนี้ยนะคะมันไม่ work นะคะ ถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ไปเลยนะคะ อย่าคิดทำอะไรที่มันผิดหรือว่าอย่าไปให้ความหวังกันนะคะ แบบนั้นนะมันไม่ดีเนาะ มีโอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาติหรือคนสูงอายุคนสูงวัยกว่าเราเยอะๆได้นะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อ่าทีนี้ มาถึง เอ่อ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวราศีตุลลัคนาตุล ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ คนคนนี้พูดตรงๆตามไพ่หรือตามความรู้สึกที่แอนได้จากไพ่เลยนะ คนคนนี้เขามีเขามีแฟนแล้วปะคือเราเราเราดู อยากให้คุณลองไปศึกษาสถานะเขาหรือไปเช็คดีๆนะ แอนว่าคนคนนี้เขามีคนรักอยู่แล้ว เขามีคนของเขาอยู่แล้วอะแล้วเขามองเราเหมือนเป็นโอกาสเป็นช้อยส์เป็นตัวเลือกเป็นอะไรก็ตามที่เข้ามาแล้วเฮ้ยน่าสนใจว่ะ แต่ว่าไม่ได้คิดจะคบหรือไม่ได้คิดจะจริงจัง ไม่ได้คิดจะทำอะไรเพื่อเราขนาดนั้น แค่แบบอ่ะคุยก็แค่คุยไม่เห็นเสียหาย ไม่เป็นไรนี่ก็คุยไว้แบบนี้ค่ะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อย เฉยๆ ถามว่ารู้สึกอะไรกับเราเฉยๆ ถามว่าคาดหวังอะไรกับเราเฉยๆ ถามว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปเฉยๆ คือเขาไม่ได้มองอนาคตไปไกลเลยอะคุณ ทุกอย่างอะมันเหมือนกับเขามาทำให้เรารู้สึกไปเอง หรือมาทำให้เราคิดไปเอง มาสร้างความหวังให้เราไปเลื่อนลอยเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ย มองเราเป็นแค่คนคุยจริงๆอะคนคนนี้นะคะ ไม่จำเป็นอย่าไปคาดหวังอะไรเลยนะ แล้วเขาแบบ คือเขาไม่ได้คิดจะผูกมัดด้วยซ้ำอะ ไม่ได้คิดจะผูกมัดกับเรา หรือไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรกับเราเลยนะคะ เนี่ย คือไม่อยากให้ energy เขาอะเขาชัดเจนเลยนะ เขามาเพื่อที่จะแบบ เขามีระยะเวลาอยู่ในใจเขาเลยอะค่ะ มาเพื่อที่วันหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะไป ไม่ได้คิดที่จะอยู่นาน นะคะ มาเพราะว่าตอนนี้ถูกใจเรามากๆ อยากรู้จักเรา อยากใกล้ชิดเรา อยากได้เราไปครอบครอง ก็เข้ามา แต่ความจริงแล้วนั้นน่าจะมีใครอยู่แล้วอะ แล้วเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกที่เขานอกใจคนของเขาด้วย เขาอาจจะทำอย่างเงี้ยมาหลายครั้งแล้ว หรือว่าทำมาหลายคนแล้วนะคะ คือไม่ว่าจะไปเจอใครใหม่ยังไงก็ตามสุดท้ายแล้วเขาก็จะยังกลับไปหาคนรักของเขาแหละ แต่นิสัยอ่ะเขาเป็นคนที่แบบเอาแน่เอานอนไม่ได้ แล้วก็ไปเรื่อยไปเปื่อย คือแบบ พร้อมที่จะผูกความสัมพันธ์ใหม่ไปเรื่อยๆได้ แต่ไม่จริงจังกับใคร รักสนุกแต่ไม่ผูกพันนะ เพราะว่าฉันมีตัวจริงของฉันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยอยู่ที่คุณแล้วแหละว่าคุณจะพิจารณายังไงเนาะ บางคนที่อาจจะรู้อยู่แล้วด้วยนะคะ ก็อยากจะให้ลองพิจารณาดู หรือถ้าใครที่ยังไม่แน่ใจก็อยากจะให้ลองเช็คดูอีกทีว่าคนที่เราคุยด้วยดีลด้วยอยู่ตอนนี้นะคะ เขามีใครแล้วหรือยัง ความสัมพันธ์นี้มันซ้อนทับกับใครหรือเปล่า ความสัมพันธ์นี้มันเป็นอะไรที่แบบลับลวงหลอนหรือเปล่านะคะ อ่ะ คนมีคู่จ้ะ คนมีคู่ชาวราศีตุลลัคนาตุล ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ขอดูหน่อย สถานในสถานการณ์ในบ้านสถานะกับความสัมพันธ์อึมครึมมาก เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้คู่รักคนรักทำอะไรก็ผิดหูผิดตาไปหมด พูดอะไรก็ไม่ดี พูดอะไรก็ไม่ถูกใจ พฤติกรรมแปลกไปไม่รู้เป็นอะไรนะคะ คือเหมือนกับว่า เราทำผิดไปซะทุกอย่างอะทำอะไรก็ไม่ถูกใจ ถามอะไรนิดๆหน่อยๆก็อารมณ์เสียใส่อะไรอย่างเงี้ย คือดูพฤติกรรมเปลี่ยนไปจนเรารู้สึกว่า เอ๊ะ เขามีใครหรือเปล่า เขามีความลับอะไรปิดบังเราหรือเปล่า เริ่มระแวง อ่ะ ขอดูหน่อยว่าแล้วเขาเป็นอะไร ความรู้สึกของเขาในตอนเนี้ย เขาเป็นอะไร เขาเก็บงำอะไรอยู่ ไม่มีเรื่องอะไร ไม่มีเรื่องมือที่สามอะไร ไม่มีเรื่องผู้หญิงอะไร แต่เป็นเรื่องงานของนาง เป็นเรื่องงานของเขานะคะ เขารู้สึกว่าช่วงเนี้ยเพื่อนร่วมงานไม่โอเค ที่ทำงานไม่โอเค มันมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นค่ะ เขาอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างที่เขาไม่อยากทำ หรือเขาอาจจะต้องได้ไปรับผิดชอบสิ่งที่เขาไม่อยากรับผิดชอบ หรือหัวหน้าอาจจะ เขาอาจจะรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้หัวหน้าไม่ดูแลเขาเท่าที่ควร ผู้ใหญ่ไม่เห็นคุณค่าเขาเท่าที่ควร หรือ เขารู้อาจจะรู้สึกว่าอะสมมติช่วงนี้โควิดเสี่ยงมากๆ แต่ ที่บริษัทก็ยังไม่ยอมให้ work from home แบบเนี้ย นะคะ แล้วเขาก็เลยเครียด แล้วมันก็เลยทำให้เขาหงุดหงิดใจ หรือบางทีอาจจะเรียนออนไลน์แล้วแบบไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วจ้างานทำไม่ทันแล้วจ้านะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ เอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้กัน เนาะ เป็นกำลังใจให้กัน บางทีเราก็อาจจะรู้สึกว่าทำไมเราต้องเป็นคนที่เข้าใจเขาอีกแล้ว ทำไมเขาไม่พยายามเข้าใจเรา ช่วงนี้ก็อยากจะให้ลองมองอีกมุมหนึ่งนะคะ ลองมองกลับกันดูแฮงแมนเนี้ย ลองมอง ลองมองมุมกลับดูว่าถ้าเป็นเรา ถ้าเราต้องแบกรับความรับผิดชอบในขณะนี้ หรือแบกรับทุกอย่างไว้ในขณะนี้เนาะ เราก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือเราอาจจะรู้สึกว่าหนูก็เรียนออนไลน์เหมือนกันค่ะ หนูก็เครียดเหมือนกันค่ะ อะไรเงี้ย เออ ก็แบบ เราอาจจะ อดทนได้มากกว่าเขา คนเราความอดทนมันไม่เท่ากันเนาะ เราอาจจะอดทนได้มากกว่าเขา เราก็เลยรู้สึกว่าเรา control อารมณ์เราได้ แต่เขาอาจจะแบบ หรือว่าเราอาจจะมีความสามารถมากกว่า เราอาจจะแบบปรับตัวได้ง่ายกว่า แต่เขาทำไม่ได้ เขาเป็นคนที่ปรับตัวยาก หรือว่าเขาอาจจะไม่ชอบสิ่งนั้นนะที่เขาเจออยู่จริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนมีคู่ชาวตุลช่วงนี้เนาะ ความเข้าใจเท่านั้นคือทุกสิ่งนะคะ ไม่ได้บอกให้คุณต้องทนเขาฝ่ายเดียวนะ แต่ยังไงก็มองเขาด้วยความ รักและเมตตานะคะ ว่าเออช่วงนี้ทำไมแบบมีอะไรให้ช่วยไหม อยากระบายอะไรหรือเปล่านะคะ บางทีเขาอาจจะมีบางอย่างอยากให้เราช่วยแต่ด้วยเกียรติยศศักดิ์ศรีมันค้ำคอนางอยู่นางก็ไม่อยากที่จะพูดออกมาอย่างเงี้ยนะคะ ลองถามดูนะ มีอะไรอยากระบาย ถ้าไม่ให้ช่วยก็ไม่เป็นไรระบายออกมาได้ ฟังได้นะ แบบนี้ไม่ต้องกลัวไปด้วยกันนะคะอ่ะโอเคเขาเรื่องสามสถานะ เดี๋ยวเรากลับเข้ากันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ